ชิงร้อยชิงล้านชาชาชารอบนี้เป็นรอบของการแข่งขันแล้วอธิบายให้เราฟังหน่อยเริ่มจากตรงไหนครับ มาดูข้างบนเลยเริ่มจากข้างบน จากทางด้านนี้นะฮะ ปกติก็วิ่งธรรมดานะครับแต่นี่ต้อง ลงนี่3 คนคือ1คนอยู่ข้างบน2คนเป็นม้า ลงแหมทางราบลาดลงนี่ก็ยุ่งเลยนะฮะ
รอดไปทางนี้
อ้าวเจอด่านข้างบน
ครับผม
ต้องมีการก้มหัวไม่พอนี่ม้าต้องย่อให้ด้วยนะฮะ แล้วทีนี้นี่แหละฮะ ตีโค้ง
ครับผม
ตีโค้งนี่ม้า2ตัวนี่ซ้ายขวามันจะสูงสูงต่ำต่ำความสัมพันธ์สำคัญกันมากอ้าวแล้วโค้งแล้วโค้งเล่า
มาถึงนี่ก็ต้อง
สุดท้าย โค้งต่อ
ไปทางนี้ฮะ
อะไรฮะ
ตีโค้งมา
ตีโค้ง ตีไปเรื่อยครับมาทางด้านนี้ปั๊บมีสภาพสนามที่
นุ่ม
ไม่แน่นอนนุ่ม
ทรงตัวลำบาก
ทรงตัวลำบากมาก
ครับ
และเจออีกหนึ่งโป้งเหน่งข้างบนนี้แล้วแต่ว่าจะย่อขาสัมพันธ์กันอย่างไรไม่ทันก็ชนชนก็เสียเวลาไป
ๆครับผม ครับผม
ต้องการกี่รอบครับ
สองรอบครับ
2 รอบเอาแล้วครับเข้าประจำที่ตั้งนะ เอาแล้วครับ
นานถอย
แน่จริงผวาตลอด ดูนะครับนี่คือการขี่ม้าส่งเมืองซึ่งเราเคยเล่นตั้งแต่เด็กๆนะครับดูวิธีการเล่นนะครับม้านี่สองตัวนะฮะ และผู้ขี่นี่ขึ้นไปนี่คือความสัมพันธ์ของ2คนนะฮะข้างล่างกับ1คนข้างบนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ทั้งหมด2รอบนะครับพร้อม ไปทางล่างลงเลยนะครับลงหัวครับหัวหัวโอ้โหเร็วจริงโอ้โหเร็วมากเลย โอ้โหเร็วมากจริงเลยนะโอ้โหเร็วจริงลงแล้วก็ลงลงปั๊บลงไปนะครับขึ้นมากันที่หนึ่งโอ้โหสองลงนะครับ โอ้โหแม่เร็วจริงเลยมันเร็วแล้วกัน โอ้โหนี่มันเร็วขนาดนี้ เริ่มลงแล้วปั๊บ โอ้โห เร็วจริงๆเลยทำไมมันเร็วขนาดนี้ผมสงสัยมากทีแรกเราก็นึกว่าคงจะแบบแล้วก็แม่จะเอียงจะหลบนะฟิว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 เหาะมาป่ะฮะ ถ้าตอนแข่ง
ความสามารถพิเศษครับ
เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยครับ
ครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
อยู่ข้างบนนี่เหนื่อยครับ
อยู่ข้างบนนี่เหนื่อยนะครับ
ใช้เวลาดีจริงๆนะครับ21นะครับวินาที โอ้โหเร็วจริงๆต่อรองกันอย่างไรดีคนเท่ากันแน่นอนรอบล่ะ
สองรอบ
2 รอบเท่ากันแน่นอน
ครับ
ต้องต่อเวลาแล้วทั้งนั้น21ให้เป็นไง22ดีไหม
อย่าต่อแล้วถ้างั้น
เท่าไหร่นะ
35ครับ
ต่อเป็น 35 35 วินาทีได้หรือไม่ได้
ครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้อ่ะ พี่สิทธิ์ก่อนพี่สิทธิ์ได้ครับได้โอ้โห เครดิตยังดีอยู่ครับ คุณจิ๊บครับ
ได้ก็ได้
ได้อีก ประหนึ่งว่าไม่ค่อยเต็มใจตอบว่า
ได้ครับ
ได้ครับ โอ้โหเชื่อเครดิตทั้งสามคนบอกว่าได้หมดเลย
นี่ถ้าไม่ได้ออกมาโดนทั้ง3คนเลยนะ
ไปสะกิดนี้ครับซ้าย
ซ้าย
ขวา พร้อมกัน
ตรง
ไปนะ
แล้วจะไปสะกิดทำไมก็มองเอาสิ
มันเป็นรหัส
อ๋อรหัส หนึ่งสองไปไปครับ คนนี้ไปทางคนนี้ไปทาง
จะไม่บิดตัวทำไม
ถ้าพี่ไปขวา โหน่งต้องมาซ้าย
ให้มันสมดุลกัน
เมื่อกี้บอกจะสะกิดสะกิดไม่มีสักแอะ
สะกิดบ้าโอ้โห มันมีสักแอะ พูดอย่างนี้เลยเริ่มพูดเลยรู้เปล่าขาจะฉีกแล้ว
โอ้ยไม่ไหวนะครับขนาดไม่ถึงเส้นชัยนะครับล่อไป45 50ไปแล้วทั้งหมด52วินาทีแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงผิดแล้วเป็นครูเป็นประสบการณ์ต่อไปดูแล้วท่าทางไม่มีอนาคตเท่าไหร่ทุกอย่างพร้อมขึ้นรถไปเลยไหมครับ
ขึ้นแล้วไปเลยครับ
พร้อม
เดี๋ยว
ขึ้นเลยขึ้นก่อนเลย
ขึ้นมาก่อนนะ
ขึ้นมา
ไป
หนึ่งสองไปไปครับ ไปครับหัว ไปไปเร็วเร็วเร็ว ไปไป
ไปเดี๋ยวกลับ
เร็วเร็ว22 22
ไป
เร็ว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  โอ้โห อีกนิดเดียว
มันเหนื่อยนะเนี่ยมันเหนื่อยนะเนี่ย มันเหนื่อยนะเนี่ย
พี่เหนื่อย ไอ้เนี่ยหอบ
ไปวิ่ง
คนกำลังเหนื่อยแล้ว หายกลางป่า ไปชนแป้งอ่ะ
โอ้โห ไล่ตรงนี้ ไปวิ่งฝ่ามันทำไมครับไอ้ก้อนนี้ไปวิ่งทำไมครับ
ก็เนี่ยบังคับอ่ะขวาขวาขวาไอ้เราก็เอา
แม่ถ้าไม่ติดเจ้าก้อนนี้นะฮะก้อนเดียวนะมีสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะ38นะครับไปได้นะครับ